มีเมนูเด็ดพิเศษเมนูอะไรพิเศษกันมากมายทั้งของคาวของหวานขนมหวานมีครบเลยนะคะล้วนแล้ว ได้เลยค่ะ
โอ้โห ยินดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนนะ
ของ Central World World Best Festive Destination นั่นเองค่ะ ซึ่งก็
ครับ ต้องต่อคิวกันถ่ายรูปนะพี่น้อง โอ้โห สวยงามมากพี่น้องเอ้ยฝั่งนี้ก็สิกรุงเทพมหานคร บอกได้คำเดียว กราบสบายดีนะสบายดีพี่น้องสู่โกสุคนได้พี่น้องเด้ออ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บอมจุนก็ยืนอยู่บนสะพานเชื่อมต่อไปยังห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้บอมจุนสิพามาชมต้นคริสต์มาสเนาะพี่น้องอยู่อ่าบริเวณด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่น้องแล้วก็สิพาเดินไปสกายวอล์กตรงด้านหน้าบิ๊กซีราชดำริเด้อพี่น้องเด้อสำหรับฝั่งนี้จะเดินอ่าตามสกายวอล์กตรงนี้ไปนะพี่น้องไปจนสุดนู้นก็จะไปพบกับอ่าสถานีสยามเนาะพี่น้องหรือว่าไปด้านหน้าห้างมาบุญครองเนาะอ่าแล้วก็ไปด้านหน้าห้างสยามพารากอนเนาะพี่น้องหรือว่าจะไปเดินถนนคนเดินสยามสแควร์ก็ได้เนาะสามารถเดินไปตามสกายวอล์กตรงนี้ได้เลยเนาะประมาณสี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรนี่แหละเนาะพี่น้องตรงนี้เพิ่นก็เพิ่งเริ่มจัดเตรียมการเนาะพี่น้องอ่าช่วงที่จะฮอดเดือนธันวาเนาะพี่น้องแต่ละห้างเพิ่นก็สิตกแต่งอ่าแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าใกล้ถึงฤดูแบบช่วงการท่องเที่ยวนะพี่น้องใกล้สิ้นปีเนาะเพิ่นก็สิจัดต้นคริสต์มาสกันแบบหลายห้างเลยแต่ละห้างบ่จัดนี่ถือว่าพลาดเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตรงนี้เนาะพี่น้องตรงนี้จะเป็นอ่าบันไดทางขึ้นไปห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะนี่เนาะอ่าฝั่งนี้ก็สิเป็นศูนย์ Apple เนาะพี่น้องสาขาอยู่อ่าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะนี่ท่านผู้ชมอยากจะได้ iPhone สิบห้าก็มาเอาได้เนาะพี่น้องอยู่ตรงนี้เลยป๊าพี่น้องเอ้ยเพิ่นจัดแล้วแล้วเด้อเซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวเราไปชมกันชมบรรยากาศข้างบนแล้วลงไปชมข้างล่างอีกเนาะพี่น้องนี่เนาะฝั่งนี้ก็จะไปเดินตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นสถานีชิดลมเนาะพี่น้องไปตามสกายวอล์กตรงนี้เลยคือเมืองไทยเพิ่นเฮ็ดสกายวอล์กแบบเชื่อมต่อกับ บี ที เอส จนไดเนาะพี่น้องเฮ็ดยาวไปตามแนวทาง บี ที เอส เลยอ๋อเพิ่นมาปุ่มถ่ายกันเต็มเลยเบิ่งนะมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยนี่เนาะตอนนี้สองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องบามจุนมานี่สองทุ่มครึ่งเด้อบรรยากาศสองทุ่มครึ่งกรุงเทพมหานครยังเที่ยวกันสบายใจแบบเที่ยวกันจนดึกจนดื่นเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นอ่าชาวเวียดนามเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดให้เข้าไปเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวซูมให้เบิ่งไกลๆ นี่ สวย เซ็นทรัลเวิลด์นี่ติดท็อปทุกปี จัดแบบสวยเลย เนาะ เพิ่นมาถ่ายรูปกันตรงนี้ เดี๋ยวชม ความสวยมุมสูงแล้วค่อยลงไปข้างล่างเนาะ ข้างในนี่เพิ่นยังบ่ทันเปิดให้เขาไปถ่ายรูปเนาะพี่น้องต้องรอประมาณพู้นแหละเดือนธันวาคม แต่ว่ามาเห็นซ้ำนี่ก็สวยงามแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งคักๆต้องต่อคิวกันถ่ายรูปนะพี่น้อง โอ้โหสวยงามมากเดี๋ยวชมให้เบิ่งไกลๆ เซ็นทรัลเวิลด์ในเพิ่นสิจัดแบบอลังการทุกปีนะ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สามที่บ่าวคำจุนได้ อ่ามาชมต้นคริสต์มาส เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ โอ้โหสวยงามมากพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วเนาะแต่ก็มาถ่าย มายืนถ่ายรูปข้างนอกได้เนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันให้เข้าไปก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย เห็นบ่พี่น้อง ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเนาะ พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเราลงตรงนี้เนาะเพราะว่าจะมีอ่าทางลงตรงนี้ หรือว่าจะไปลงตรงข้างในห้างก็ได้เนาะมันจะมีทางออกอยู่แต่ว่าเราลงทางนี้ง่ายกว่า ใช้แบบอ่า ใช้ ทางบันไดลง โซนข้างๆกับถนนฝั่งนี่เพิ่นก็จัดเด้อพี่น้องเด้อนะสิมีกิจกรรมแบบให้เล่นมากมายเลยนะ เดือนกันยาเอ้ยเดือนกันยา <laughs> เดือนธันวานี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวรอชม ที่เที่ยวกรุงเทพมหานคร เดือนสิบสองเนาะ คือทุกห้างนี่แบบจัดอลังการมาก คลิปกระสีสั้นๆนะเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบางส่วนเอาโทรศัพท์ถ่ายเนาะเน้นสีเน้นสีเอาพี่น้องเน้นสีเอาเด้อ <laughs> แต่ว่าภาพสีสั้นแต่เน้นสีเน้นความสวยงามคมชัดเนาะรับรองคมชัดนี่รับรองเลยพี่น้องเรื่องนิ่งนี่บ่ปานใดเนาะเพราะว่าเราเอาโทรศัพท์ถ่ายโอ้โหพี่น้องเอ้ยจัดเต็มทุกปีเลยเซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่ามุมข้างบนเมื่อกี้นี่สีงามกว่าเนาะพี่น้องโอ้ไผบ่มาเที่ยวนี่ฟาดเลยเนาะถือว่าพลาดเลยปีนี้มาเด้อพี่น้องเด้อติดกับสถานีสยามเนาะชิดลมมาลงชิดลมก็ได้มาลงสยามก็ได้นั่งรถเมล์มาก็ได้สายเจ็ดเจ็ดผ่านผ่านหลายสายอยู่พี่น้องรถเมล์หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่าสายเจ็ดเจ็ดนี่สิหลายเนาะโอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่แหละเพิ่นแบบเต็มจัดเต็มจัดเตรียมพร้อมกับการท่องเที่ยวเนาะแบบนี้แล้วนักท่องเที่ยวจังแบบมาเที่ยวเมืองไทยหลายเนาะพี่น้องทุกเทศกาลนี่คือเมืองไทยนี่บ่พลาดเลยเฮ็ดนำจนบ่ทันพี่น้องพวกเพิ่นก็เร่งรีบให้แล้วน่าจะแล้วเดือนธันวาเดี๋ยวเดือนธันวาเพิ่นเปิดสีพามาชมยังสิมาหลายรอบอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามารอชมกันอีกเนาะสวยมากพี่น้องเอ้ยสีเหลืองอันนี้เป็นกระต่ายสบอพี่น้อง <laughs> กระต่ายสีสีเหลืองเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งแบบสุดอลังการไปเลยสวยมากพี่น้องถ่ายรูปนี่อย่าพลาดเลยเนาะปีนี้ผู้ใดบ่มาเซ็นทรัลเวิลด์พลาดแน่นอน <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าท่านผู้ชมอยู่ไกลกะรับชมผ่านช่องบ่าวคำจุนกะรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนถ่ายทุกเม็ดเลยทุกช็อตเลยเนาะโชคดีมื้อนี้เพิ่นบ่เปิดเพลงปกติอ่าเซ็นทรัลเวิลด์นี่เปิดเพลงกันแบบหนักเลยเนาะพี่น้อง โอ้ แบบเพิ่นแบบลงทุนเพื่อการท่องเที่ยว ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวห้าง ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยแบบเมืองไทยลงทุนขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ เฉพาะแบบนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทย อ่าปีนี้นะทะลุไป ยี่สิบสาม กว่าล้านแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกภายในอ่าปีหก สองเออหกหกนี่เนาะ น่าจะทะลุ สามสิบ ล้านตามเป้าหมายที่ประเทศไทยวางไว้ก็เพราะแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง นักท่องเที่ยวถึงมาเที่ยวหลายเนาะ คือเพิ่นจัดเต็มแบบนี้แหละ ฮันเดเปิดเพลงแล้วนึกว่าบ่เปิด อ๋อ อันนี้จะเป็นโซนด้านหน้า โอ้มุมนี้สวยมากพี่น้อง อ้าโธ่ สุดอลังการจริงๆ ไปวางมุมนี้เนาะ โอ้โห กรุงเทพมหานครจัดหนักจัดเต็มปีแห่งการท่องเที่ยว เดือนแห่งการท่องเที่ยว เพิ่นถ่ายรูปพี่น้องเลย
有卖象神有啊。
โอ้ นี่เนาะ
对，妈妈的来拜拜，来给大家看一下圣诞树，好，谢谢谢谢。最大的花的。
ขนาดว่ายังบ่ทันแล้วยังสวยขนาดนี้ ถ้าแล้วสิขนาดใดพี่น้อง เดี๋ยวชมข้างหน้าก่อนเดี๋ยวท่านได้หันไปข้างหลังได้นี่ ข้างหลังนี่สิว่าทำได้พี่น้องเอ้ย โอ้มุมนี้แบบคักปานหยังเลยเพิ่นสิเฮ็ดแตกต่างจากปีที่แล้วเนาะตรงนี้เราเห็นแบบแตกต่างเนาะพี่น้อง ปีที่แล้วเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอ่าทางขึ้นบันไดขึ้น
然后马来西亚、新加坡。
จัดเต็มเลย โอ้ ถ้าเปิดน้ำพุนี่แห้งงามคัก มาเดี๋ยวมาชมโซนนี้ข้างหลังบัดนี้ โอ้ กรุงเทพมหานครพี่น้องอย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมเด้อ เต็มคาราเบล นี่เนาะพี่น้อง ทางนี้คือแบบสวยมาก มีกิจกรรมให้เล่นแล้วเด้อ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโค้กนะ
สรุปใครเป็นเจ้าของวง โอ้โห รู้ว่า
เต็มคาราเบล นี่บ่แม่นเพิ่นแจกบ่พี่น้อง เนาะ ไปกัน
ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะมาจากโรงเรียนไหนกันคะที่คุณลืมถาม
อันนี้แจกแจก
ใช่ค่ะแบบว่าพระโรงเรียนเขามาวันนี้กับโบนี้
มาจากบางบัวทองมาไกลเลย
ขอบคุณครับ <laughs> แจกแจก
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอเจอกันที่สามสิบธันวาคมนะคะเตรียมเพลงสนุกสนานมามอบให้กับพวกเราเช่นเคยอะไรใครสามสิบธันวาจะมาแน่นอนยกมือหน่อย
พี่น้องพี่น้อง ได้แล้ว แจกฟรีโอ้อยู่นี่ก็แจกเองเนาะ เพราะว่า พี่น้องพี่น้องเพิ่นก็สิ
ทำไมรีบล่ะ
สงสัยตอนแรกบอกว่าจะมากลุ่มนี้
มีแจก
มาค่ะ
มานะ เขา recap ไว้แล้วนะถ่ายภาพจดจำหน้าไว้แล้วนะ
เขาจำหน้าไว้แล้วนะ
สามสิบธันวาพี่บิวก็ยังอยู่พี่บิวช่วยดูว่ากลุ่มนี้มาหรือเปล่า
ได้ เจอเลย มามาครบหรือเปล่านะต้องเช็คชื่อกันหน่อย มาค่ะเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราเจอเจอกันนะคะขอบคุณน้องๆด้วยสำหรับทุกท่านเลยด้านหน้านี้เขาบอกว่ามาตั้งแต่หกโมงคุณ
ใช่หกโมงเช้าด้วยนะโอ้ผู้สนับสนุนนะคะเป็นสปอนเซอร์หลักของเรานะคะตามบูธต่างๆคุณสามารถไปเซลฟี่พร้อมกับติดแฮชแท็กนะคะแล้วก็จะได้รับในส่วนของของรางวัลจากบูธนั้นๆไปด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ ใช่แล้วค่ะและงานของเราในปีนี้มาพร้อมกับคอนเซ็ปต์นะคะพบกับที่สุดของ Central World World Best Festive Destination นั่นเองค่ะซึ่งก็ถือว่าเรามีหลากหลายกิจกรรมที่ได้มาโชว์นะคะศักยภาพและความสามารถด้านดนตรีด้วยตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคมเลยนะคะและพิเศษค่ะ Central World Bangkok Countdown Music Festival ตลอดสิบวันเต็มๆเลยค่ะจะได้พบกับศิลปินชื่อดังครบเลยทั่วโลกค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบธันวาคมนี้มาด้วยกันสุดท้ายนะคะด้วย entertainment สุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับงานเขาดาวระดับโลกที่ดีที่สุดของไทยค่ะกับ Times Square of Asia ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมมาเข้าดาวที่นี่ได้เลยค่ะ
โอ้โหยินดีมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนคะสามารถตรงมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้เลยค่ะเราจัดงานยิ่งใหญ่สุดตระการตานะคะ
มีเมนูเด็ดที่จะเป็นเมนูอะไรพิเศษมากมายทั้งของคาวของหวานขนมหวานมีครบเลยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ปีใหม่นั่นเองค่ะคุณจะได้ดื่ม
จัดเต็มพี่น้องจัดเต็ม เซ็นทรัลเวิลด์เนาะอันนี้คือด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยเนาะพี่น้องคือปีนี้เพิ่นจัดแล้วเนาะ แต่ว่าโซนตรงต้นคริสต์มาสเพิ่นยังบ่ทันเปิดให้เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าโซนตรงนี้เพิ่นให้เดินเล่นเดินชมแล้วเนาะคือสวยงามจริงๆพี่น้อง นี่ ป๊าโธ่อันนี้คือเพิ่นจัดแบบต้อนรับ ก่อนสิ้นปีเลยเนาะพี่น้องเนาะ คือจัดหนักจัดเต็มจริงๆสวยงามอันนี้คือ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี่จะจัดแบบยิ่งใหญ่แบบนี้ทุกปีเลยเนาะพี่น้องแต่ปีนี้แบบเพิ่นเฮ็ดแบบแตกต่างจากปีอื่นเนาะเพิ่นสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เห็นบ่ คือเพิ่นตลอดที่เฮาเดินมาเมื่อกี้นี่ก็เห็นเพิ่นแจกน้ำแบบ สามสี่ บอนพวกพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวนี่บ่ต้องห่วงหิวเนาะ เพิ่นมีของแจกให้กินตลอดเลย
ที่ในปีนี้คุณจะต้องไปถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ให้ครบนะคะในทุกจุดเลยวันนี้วันแรกนะคะที่โพสต์เลยจะได้แบบว่า
อันนี้คือเป็นวันธรรมดาเนาะถ้าเกิดแบบเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่รับรองโซนนี้เดินบ่ได้แน่นอน
มานั่นเองค่ะคุณจะได้สัมผัสนะคะกับ้การเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ใน
โอ เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ขึ้นมาตรงสะพานเนาะพี่น้องสกายวอล์กตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อตรงนี้เนาะไปอ่าบิ๊กซีราชดำริเนาะพี่น้อง เห็นบ่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งของกรุงเทพมหานครไปแล้วเนาะพี่น้องอ๋อมุมสูงกรุงเทพสวยงามมากพี่น้องเอ้ยพามาชมมุมสูงเนาะอ่าเซ็นทรัลเวิลด์จัดต้นคริสต์มาสเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อสามารถแวะมาเที่ยวมาชมได้เนาะนี่คือพูดแหละยาวนู่นเลยพี่น้องถึงปีใหม่โน่นเนาะแสงสีสวยในยามค่ำคืนตอนนี้เป็นเวลาจะสามทุ่มแล้วนะพี่น้องสวยงามมากพี่น้องเอ้ยฝั่งนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีราชดำรินะพี่น้องเนาะข้างในนี่มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้พี่น้องเพิ่นมาเอาสินค้าไทยมาซื้อสินค้าไทยคือเยอะมากๆเนาะบางจุนกับเขาไปถ่ายหลายรอบแล้วแหละพี่น้องแต่ว่ารอบนี้สิบ่ได้เข้าไปเนาะรอบนี้พามาชมนี่งานใหญ่เลยข้างหน้านี่รอพี่น้องโอ้ยสวยงานนี้สวยนำป้ายเถอะพี่น้องสวยนำป้ายโฆษณาสุดอลังการไปเดี๋ยวเราเบิ่งโซนนี้โซนข้างหลังตรงสกายวอล์กตรงนี้กลายเป็นสถานที่ถ่ายรูปแล้ว <laughs> ฝั่งนี้ก็สีเดินตรงไปก็จะเป็นอ่าประตูน้ำนะพี่น้องตลาดประตูน้ำเนาะกรุงเทพมหานครบอกได้คำเดียวว่าสุดอลังการอ่าเนาะพี่น้องเนาะกับสำหรับคลิปนี้บอมจุนกับสิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากอ่าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปก็หากว่ามักในการทำคลิปของบอมจุนก็ฝากกดไลค์กดละหนึ่งไลค์เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าท่านผู้ชมอยากจะเดินทางมาเที่ยวอ่าเซ็นทรัลเวิลด์สยามหรือว่าแถวห้างมาบุญครองก็สามารถมาได้เนาะพี่น้องช่วงนี้เพิ่นก็จัดต้นคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแนะนำให้มาเซ็นทรัลเวิลด์เด้อพี่น้องคือเพิ่นจัดหนักจัดเต็มเลยปีนี้สวยงามเนาะรับรองมาถ่ายรูปบ่พลาดแน่นอนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บางจุนก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ